เสียใจที่สุดที่ตัดสินใจ ปล่อยเธอไป ทั้งที่ไม่ ต้องการ ทั้งที่ฝืนใจ หัวใจฉันสั่งให้ยอมรับความจริง
อย่าเสียใจไปเลยคุณ รู้ความจริงตั้งแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่สายไปหรอก
ฉันไม่ได้เสียใจ ฉันรู้สึกฉันเสียความรู้สึก ตอนแรกฉันก็คิดว่าคุณภูมิเป็นคนดี เขาไม่น่าเป็นอย่างนี้ได้เลยอ่ะ ดีนะว่าฉันยังไม่ได้หลวมตัวคบเขาไป
นี่ก็แปลว่าจริงๆแล้วคุณก็ยังไม่ได้คบเขา แล้วคุณโกหกทำไม
ฉัน
คุณต้องการให้ผมตัดใจจากคุณ เพื่อที่จะกลับไปคบกับนิตา ไข่ตุ๋นจะได้ไม่ขาดพ่อแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นก็แปลว่า ตลอดเวลาคุณก็ยังรักผมอยู่ใช่ไหมยี่หวา
ค่ะ ฉันยอมรับ ว่าฉันยังรักคุณอยู่ แต่ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาที่สำคัญมากเลยนะคะเกี่ยวกับไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นต้องการคุณ ไข่ตุ๋นต้องการแม่ของเขา เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เขา ต่อสู้กับโรคร้ายแรงนี้ผ่านไปให้ได้ค่ะ
แต่ผมว่า คุณดูแลไข่ตุ๋นได้ดีกว่านิตาอีก และผมเชื่อว่า ไข่ตุ๋นจะต้องมีความสุข ถ้าเกิดว่าเขามีคุณดูแล
แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกค่ะ ฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นต้องการพ่อ แล้วก็ต้องการแม่ของเขา แต่ไม่ใช่ฉัน ฉันเชื่อว่าถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณก็คงต้องทำแบบที่ฉันทำอย่างนี้แหละค่ะ คุณนนท์คะ คุณยอมรับความจริงเถอะค่ะ ว่าเรื่องของเราสองคนน่ะ มันเป็นไปไม่ได้
ต่างรู้ดีว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเรา ปวดร้าวแทบจะเป็นเงาอยู่ลึกๆภายใน นาทีนั้นมันสำคัญ กว่าเรื่องของหัวใจ เจ็บปวดแค่ไหนก็ต้องตัดใจลา
ยายหยีจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมคะเนี่ย
ก้อยไม่อยากเห็นหยีเป็นแบบนี้เลยอะ ต่อหน้าพวกเราก็ทำลันลาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลับหลังก็มานั่งซึมกระทือเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยทุกที เฮ้ยหยี
ตั้งแต่หลังงานแต่งงานสุดยอดเนี่ยพี่ก็ไม่เคยเห็นหยีร้องไห้เลยนะ พี่ว่า หยีเขาอาจจะแอบไปร้องไห้คนเดียวก็ได้ คงไม่อยากให้เราเป็นห่วง
เมื่อไหร่จะเลิกรักตาสุดยอดสักทีก็ไม่รู้
เฮียหยีเวลาเป็นคนรักใครก็รักยาก จะให้เลิกรักเนี่ย พี่ว่ายิ่งยากมากกว่าอีก น้องพี่เอ้ย คงจะเข็ดกับความรักคราวนี้ไปอีกนานเลย
ฮัลโหลค่ะพี่นัท ค่ะวุ้นอยู่กับหยีเนี่ยแหละ ค่ะค่ะโอเคโอเคจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
มีอะไรกัน
พี่นัทโทรมาบอกให้พายายหยีไปที่สตูดิโอรายการด่วนสิ
มีเรื่องอะไร
พี่ป้านค่ะพี่ป้าน นี่มาทำข่าวอะไรกันเหรอคะพี่
ก็นี่ไงข่าวเด็ดเนี่ยของเจ้าแม่แอปแบลเนี่ยสิ มีคนก็โทรมาตามหมอบอกว่าช็อตเด็ดห้ามพลาดเนี่ยพวกพี่อะไรมากันเนี่ย งั้นพี่ไปก่อนนะวุ้นไปละ
ค่ะ ข่าวอะไรอะทำไมฉันไม่รู้เรื่องอะแก
มากันแล้วเหรอครับ
พี่ว่านพี่นัทมีอะไรกันนะคะ
ตามมาเลยครับอ่ะ
น้องยาหยีจะรู้เลย
นั่นไง เอ้า
คุณยาหยีคะพอจะเดาได้ไหมคะว่าเป็นฝีมือของใคร
โอ้คุณนักข่าวครับเห็นงี้ไม่ต้องเดาแล้วมั้งครับ
ใช่ครับ ฝีมือแบบนี้นะฮะมันจะต้องเป็นของยายแอปจริตจิตจลุดอย่างนางเพอรี่เพอแหลแน่นอนครับผม confirm
อะไรเหรอ อะไรกันจ๊ะ อะไรคะลูกขา อะไรเดี๋ยวขอหน่อย
อุ๊ย หน้าหนานางยาหยีแย่งสามีคนอื่นว้ายตายแล้วคุณแม่ ใครนะคะช่างใจร้ายกล้ากล่าวหากันขนาดนี้
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ใช่เธอหรอกเหรอเพอร์รี่ ฉันหลงคิดว่าเป็นเธอซะอีก
ฉันจะไปทำแบบนั้นทำไม ฉันไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอก ฉันว่าคงมีใครสักคนน่ะที่ทนไม่ได้ก็เลย ออกมาด่ายาหยีแทนฉันน่ะ
คือคุณแม่ขอเม้นนะคะคือเรื่องอย่างนี้เนี่ย มั่นใจเลยว่าไม่ใช่ฝีมือของน้องเพอร์รี่แน่นอนอ่ะคือเพอร์รี่ไม่มีนิสัยแทงใครข้างหลัง แต่เพอร์รี่สิ ไม่รู้ยังไงนะเหมือนมีคนจ้องจะตีท้ายครัวจะแย่งสามีเนี่ยอยู่ตลอดเลย
น้องหยีคะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
แล้วที่เขาเมากันว่าน้องหยียังมีความสัมพันธ์กับสุดยอดสามีของเพอร์รี่จริงหรือเปล่าคะ
แล้วยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่าครับ
หยีไม่ได้ติดต่อกับสุดยอดแล้วค่ะแล้ว หยีไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆค่ะ
น้องหยี
หยุดก่อนนะครับนักข่าวคนอยู่นะครับไปกันไปกันไปกันไปครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับผมไปก่อนเลยพี่อย่าไปเลย
เราจะต้องไม่ร้องไห้ เราต้องเข้มแข็ง จะให้ใครเห็นน้ำตาของเราไม่ได้
หยีหยีเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ว่านโทรบอกผมว่าข้างในมีเรื่องอะไรกันนะครับ
มีเรื่องอะไรเหรอ ไปถามภรรยาของนายดูสิ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
หยี
ถ้าเพอร์รี่เป็นยาหยีนะคะเพอร์รี่ก็คงทนไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดูสิคะเล่นโดนด่าประจานแบบนี้ เพอร์รี่อยากจะบอกยาหยีนะคะว่าเพอร์รี่รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจยาหยีมากๆเลยค่ะ
ตายแล้วดูสิคะพี่ๆน้องๆนักข่าวฟังสิลูกสาวแม่คนนี้จิตใจดีจริงๆขนาด โดนเขาแย่งสามีอ่ะยังมีจิตเมตตาสงสารเขาเลยเนาะ จิตใจดีเหมือนแม่
คนเราอะนะคะเขาก็มีหลายด้านหลายมุมอะค่ะแต่เล่นโดนเอาด้านมืดออกมาประจานแบบนี้ เพอร์รี่ว่า เป็นใครก็คงแบกหน้าทนต่อไปไม่ไหวเหมือนกันนะคะไม่สามารถสู้ใครในสังคมได้นะคะสงสารเขาอะ
คนทำเนี่ยมันก็ชั่ว ชั่วจริงๆเลยนะถ้ามีผัวเนี่ยก็ขอให้ผัวมันทิ้ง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 ไปเถอะสาธุ ทิ้ง ทิ้งทิ้งไป
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมอ่ะ เอ้า ทำไมต้องเดือดร้อนด้วยล่ะจ๊ะก็เธอเป็นคนว่าเธอไม่ได้ทำนี่ไม่ได้ทำก็อย่าร้อนตัวสิจ๊ะ
ไม่ใช่ร้อนตัวก็แหมเธอมันอะไรคนก็กำลังอยู่ในช่วงอารมณ์เศร้า
พี่เปิ้ลคะหนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยนึงได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
เบอร์นี้ใช่ไหมคะที่เขาโทรเรียกพวกพี่มา
เบอร์นี้แหละเบอร์นี้แหละ
สิ่งอยู่แถวนี้นะคะ
นั่นน่ะสิ
ของพี่ปั้นเปล่า
นี่ไง เสียงมาจากกระเป๋าคุณจะบอยนี่ไงพวกเราเนี่ย เนี่ยไม่ได้เสียงนี่เลย
เฮ้ย อะไร
เปลี่ยนซิมโทรมานะคะ
เปลี่ยนแล้วแต่แม่ลืมเปลี่ยนกลับ ไม่รู้
เลยอ่ะ พลิเปล่านะคะพลิไม่รู้เรื่องนะคะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
แม่ยิ่งไม่รู้เรื่องเลย
ไม่จริงนะไม่รู้เรื่องค่ะสงสัยเบอร์คล้ายกันหรือเปล่าเพื่อนคุณแม่โทรมาหรือเปล่าคะ
ตั้งปลุกแงเลย
อ๋อตั้งปลุกไว้ค่ะ
ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นฝีมือใคร
ชัดเจนเลยเห็นไหม
ไม่ใช่นะคะพี่
ไปเข้าใจผิดอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ
มีอะไรอ่ะ
คือพอลลี่กับคุณแม่
เรื่องทั้งหมดเนี่ยอยู่บนกระจกของเพื่อน
แม่ก็ต้องไปเช็คเลยไม่ใช่เบอร์แม่นะ
แค่เบอร์แม่ก็ต้องเพราะพี่ๆก็รู้จักเบอร์แม่กันทุกคนจริงแล้วอ่ะ
เราก็รู้นะ
ก็โทรกันบ่อยๆนะ
ฮะ เอ้า
พี่ๆนักข่าวทุกคนฟังนะครับ ผมไม่เคยนอกใจเพอร์ลี่ ถ้าใครมีหลักฐานว่าผมคิดไม่ซื่อหรือว่ามีคนอื่น ผมให้เลย20 ล้าน
บ้าเหรอ
เพอร์ลี่ ถ้าเพอร์ลี่ยังไม่เลิกใส่ความยาหยีเนี่ย วันไหนยาหยีก็ฟ้องหมิ่นประมาทขึ้นมา พี่เนี่ยจะเป็นพยานให้เขาเอง
พี่ยอดกลับมาเดี๋ยวนี้นะคะพี่ยอด
เดี๋ยว คุณแม่ขอเม้นนะคะ เรื่องอย่างนี้ให้สามีภรรยาเขาเคลียร์กันเองดีไหม พวกเราเอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเรามาเล่นเกมทายปัญหาใครเอ่ยกันดีกว่า คุณแม่มีคำถามจะมาถามนะคะ วันนี้คุณแม่จะถามว่า ดาราหญิงไทยคนไหนเอ่ยกำลังจะได้ go inter ไปถ่ายหนังต่างประเทศอันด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 ัน
ผมจะบริจาคไตให้ยาหยีข้างหนึ่ง
ยอมทำเพื่อยาหยีขนาดนี้เลยเหรอคะ
สัญญาณชีพยังไม่มาครับ
ทำใจดีๆไว้ ยีในหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว
สุดยอดเขาตัดสินใจบริจาคไตของเขาอะ ให้หยีข้างหนึ่งจ้ะ
กว่าที่ใด ที่ตรงนี้ จะไม่มีคำว่าเหงา ความแตกร้าวจะไม่มีตลอดไป ที่ที่เราจะเรียกว่าบ้านเราได้ เพราะเต็มไปด้วยความรักของเรา